โอเคครับในส่วนของตัว PDPA เนี่ยเรามีเรื่องสำคัญนะประมาณ 3 เรื่อง เรื่องที่ 1 คือขอบเขตนะครับของพรบ PDPA แล้วก็การบังคับใช้บทลงโทษค่าปรับ แล้วก็การประยุกต์ใช้ซอฟต์แวร์ ซึ่งตัวประยุกต์ใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยจะเกี่ยวเนื่องกับตัวการใช้งานมาตรา 39 นะครับคือ Record of Personal Data นะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีโอเคนะครับตัว PDPA ย่อมาจาก Personal Data Protection Act นะครับก็คือเป็นพรบ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งว่ากันด้วยเรื่องสิทธิ์เรื่องของการยินยอม แล้วก็เรื่องของการห้ามละเมิดนะครับ ตัว PDPA เข้ามาแก้ไขเรื่องอะไรบ้างครับ แก้ไขเรื่อง SMS ปัญหากวนใจนะครับ เรื่อง call center เรื่องของการที่มีกฎหมายรองรับโทษนะครับ ก็คือมีกฎหมายเฉพาะในเรื่องของการละเมิดชัดเจนนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของการจัดเก็บข้อมูล ที่ไม่เป็นธรรมตรงนี้ HR ต้องระวังนะครับ แล้วก็มีคณะกรรมการกำกับดูแลโดยตรงนะครับ คณะกรรมการกำกับดูแลเนี่ยเราเรียกว่าสคสนะครับ ซึ่งข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยประกอบไปด้วย ชื่อนามสกุล เลขประจำตัวประชาชนหนังสือเดินทาง โอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยฮะบัตรเครดิตที่อยู่บัตรที่อยู่อีเมลเบอร์โทรศัพท์ เป็นข้อมูลส่วนบุคคลทั้งสิ้นนะครับ อะไรที่นำสืบไปได้ว่าท่านเป็นเจ้าของ หรือว่านำสืบไปได้ว่าท่าน สมมุติว่านำสืบไปเสร็จปุ๊บรู้ว่าอ๋อนี่เป็นท่านก็ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเช่นป้ายทะเบียนรถ เมื่อนำสืบไป พบว่าป้ายทะเบียนรถของคันนี้รถคันนี้เป็นชื่อของคุณคนนี้ ป้ายทะเบียนรถอันนั้นก็ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ส่วนข้อมูลส่วนบุคคลอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นในเรื่องของตัวอุปกรณ์ device โทรศัพท์มือถืออย่างเช่นตัว IP address MAC address cookie ID ข้อมูลทางชีวมิติ อย่างเช่นพวกสแกนใบหน้า สแกนลายนิ้วมือเข้าออกงาน ไม่ว่าจะเป็นรูปใบหน้าสแกนต่างๆ ตรงนี้ต้องขอ consent หมด ซึ่งตรงนี้เป็นถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวทุกท่านลองเอาสไลด์เนี่ยไปนั่งดูอีกทีหนึ่งนะว่าอะไรคือข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ทีนี้เวลาเราจะ comply นะครับตัว PDPA นะครับในออฟฟิศของท่านท่านจะต้องทำประมาณ 10 ขั้นตอนนี้ซึ่ง 10 ขั้นตอนนี้ท่านสามารถทำได้ในโปรแกรมตัว DPA Pro นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าทำยังไงนะครับ อันที่ 1 บริษัทจะต้องประกาศ 2 อย่างนะประกาศนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับนะฮะแล้วก็ประกาศคำประกาศเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวนะครับห้ามละเมิดนะครับ อันที่ 2 ต้องให้คำยินยอมนะครับในการจัดเก็บข้อมูลอื่นๆที่จำเป็นสำหรับงาน HR นะครับ อันที่ 3 นะครับ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือจะต้องขอคำยินยอมสำหรับการจัดเก็บหลักฐานที่บันทึกเก็บไว้เพื่อเรียกดูย้อนหลังเราเรียกว่า Record of Processing Data หรือ ROPD หรือบางสำนักไปเรียกว่า ROPA ก็คือว่าอันเดียวกันนะครับ ถ้าบริษัทมีกรณีที่ต้องแชร์ข้อมูลพนักงานไปยังบุคคลที่ 3 อย่างเช่นทำประกันทำสุขภาพอะไรต่างๆนานาฉีดวัคซีนจะต้องทำ third party consent นะครับอันที่ 5 ถ้าต่อไปมีคนมาเยี่ยมที่ออฟฟิศจะขอสำเนาบัตรเขาเฉยๆไม่ได้นะครับต้องทำเอกสารยินยอม หรือจะทำคำยินยอมในโปรแกรม DPA Pro ก็ได้ นะครับถ้าบริษัทมีกล้องวงจรปิดในออฟฟิศให้ทำ CCTV warning นะครับเพื่อให้คนในออฟฟิศทราบด้วยนะครับอันที่7นะครับ ถ้ามาสมัครงานที่ออฟฟิศจะทำการเก็บประวัติเขาเฉยๆไม่ได้นะครับจะต้องทำหนังสือให้คำยินยอมในการจัดเก็บนะครับอันที่ 8 ถ้าต่อไปมีการจัดสัมมนานะครับจะต้องขอคำยินยอมทุกครั้งทุกครั้งที่จะต้องมีการขอชื่อผู้ร่วมเข้าสัมมนาจะต้องทำ consent ด้วยนะครับอันที่ 9 ถ้าบริษัทมีขนาดใหญ่นะครับท่านจะต้องแต่งตั้งคณะกรรมการ DPO นะครับอันที่10นะครับการจัดเก็บข้อมูลถึงข้อ9ข้อ1ถึงข้อ9นั้นหากพนักงานหรือเจ้าของข้อมูลต้องการจะแจ้งให้เราลบหรือหยุดการใช้งานข้อมูลใดๆระบบนั้นสามารถจะต้องทำได้ทันที และต้องทำได้โดยสะดวกรวดเร็วคำว่าทันทีคือภายใน72ชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับทีนี้ข้อมูลเก่าจะทำยังไงฮะหลายท่านสอบถามว่าอ้าวแล้วมันมีข้อมูลเก่าอยู่ก็เพราะฉะนั้นก่อนวันที่1มิถุนายนก็ถือเป็นข้อมูลเก่า ย้ำนะฮะก่อน1มิถุนาครับกฎหมายบังคับใช้วันที่1มิถุนาที่ผ่านมาดังนั้นก่อน1มิถุนาท่านไปอิงตามมาตรา95นะครับข้อมูลส่วนบุคคลที่ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลได้จัดเก็บและรวบรวมไว้ก่อนที่พระราชบัญญัติบังคับใช้ให้ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลสามารถจัดเก็บและรวบรวมข้อมูลนั้นต่อไปได้ตามวัตถุประสงค์เดิม ย้ำตามวัตถุประสงค์เดิมถ้าท่านมีวัตถุประสงค์ใหม่ท่านต้องขอ consent ใหม่นะครับ ทั้งนี้ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลจะต้องกำหนดวิธีการยกเลิกความยินยอมและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่ไม่ประสงค์ให้ข้อมูล ของส่วนบุคคลเก็บรวบรวมและพูดง่ายๆคืออันเก่าเนี่ยเก็บไว้ได้ใช้ต่อไปได้เลยแต่ถ้ามีวัตถุประสงค์ใหม่ก็ต้องขอ consent เพิ่ม นะครับแล้วจะต้องออกประกาศหรือว่าออก policy ให้ทราบว่าท่านได้มีการจัดเก็บข้อมูลตามพรบ PDPA และถ้าเขาแย้งขึ้นมาท่านก็ต้องเรียกเขามาคุยแล้วก็ขอความยินยอมอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือในกรณีเป็นแบบนี้ นะครับตัวหน้าตา consent ท่านสามารถทำเป็นเอกสารแบบนี้ก็ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมมีให้ดาวน์โหลดนะฮะอันนี้เป็นของ DGA ท่านไปดาวน์โหลดไปนะครับแล้วไปแก้ตรงสีแดงๆสีแดงนี้แล้วก็นะครับแจ้งวัตถุประสงค์ในการจัดเก็บอะไรบ้างชี้แจงเป็นข้อๆให้ชัดเจนจัดเก็บเมื่อไหร่สิ้นสุดเมื่อไหร่เกณฑ์ในการเปิดเผยข้อมูลเป็นยังไงนะครับสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลมีอะไรบ้างการส่งต่อข้อมูลมีไหมนะครับที่อยู่ในการติดต่อสำหรับการติดต่อของท่านเองนะครับจะต้องใส่กำกับลงไปในแบบฟอร์มด้วยนะครับอันนี้คือแบบฟอร์ม ครับแบบฟอร์มแต่นะครับถ้าท่านไม่สะดวกจะทำแบบฟอร์มนะครับตัวกฎหมายมีมาตรา 39 คือให้ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลบันทึกประวัติการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลและสำนักงานสามารถตรวจสอบได้โดยการบันทึกเป็นหนังสือ ครับหรือเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะครับก็คือระบบตัว DPA Pro นะครับทำแบบนี้ก็ได้หรือท่านจะไปใช้เป็น กระดาษก็ได้แต่ว่ามันจะต้องเปลืองที่จัดเก็บหรือจะใช้ LINE หรือจะใช้อีเมลแบบนี้ก็ได้ นะครับแต่ตรงนี้จะไม่เป็นระบบคือจะเป็นลักษณะเป็น เรื่องๆนะครับสิ่งที่มันยากก็คือมันจะยากในเรื่องของการจัดทำ Record of Processing Data นะครับซึ่งมันกระจัดกระจาย นะครับหรือจะใช้เป็นโปรแกรม DPA Pro อันนี้นะครับอันเดียวนะครับระบบเดียวไปเลยนะครับมันสามารถทำได้ทุกอย่างเลย นะครับ ประมาณนี้นะทีนี้สิ่งสำคัญของตัว RO ตัว PDPA คือมาตรา 39 นะครับเราเรียกมันว่าการทำ Record of Processing Data หรือ ROPD ครับ บางท่านเรียก ROPA ครับก็เหมือนกันนะครับจะ ROPA จะ ROPD ก็ได้ เหมือนกันหมดนะครับซึ่งสาระสำคัญคือท่านจะต้องบันทึกประวัติในการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลนะครับการบันทึกประวัติทำแบบไหนนะครับสมมุติถ้าใช้ในกรณีที่ใช้ซอฟต์แวร์นะครับตัวระบบ DPA Pro จะ generate นะครับตัว log ขึ้นมาให้อัตโนมัติแบบนี้นะครับอย่างเช่นวันที่ 9 เดือน 1 ปี 2022 นะครับมีการคำนวณเวลาเข้าออกงานประจำวัน นะครับเจ้าของข้อมูลคือคนนี้นะครับผู้ประมวลผลข้อมูลเป็นใครนะครับตำแหน่งอะไรอยู่ในแผนกอะไร แล้วก็สามารถคลิกไปดูข้อมูลส่วนบุคคลเพิ่มเติมได้อีก นะครับอย่างเงี้ยท่านจะต้องทำทุกครั้งท่านจะต้องทำทุกวันแต่ถ้าท่านใช้ตัว Record of Processing Data ของตัว DPA Pro ท่านไม่ต้องทำระบบจะทำให้โดยอัตโนมัติ ยิ่งใช้ควบคู่กับตัว HR Go ได้ ในส่วนของการทำ clock in clock out การขาดลาการมาสายเรื่องการทำเงินเดือนที่เกี่ยวข้องกับพรบ PDPA ท่านไม่ต้องทำเลย ท่านอยู่เฉยๆนะครับ มีหน้าที่แค่ส่ง consent ส่ง consent หรือว่าถ้าเป็นระบบการ check in check out นะครับการไม่ว่าการ check in check out เข้าทำงานอะไรต่างๆ ถือเป็นการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลและมีการประมวลข้อมูลส่วนบุคคลทั้งหมด ท่านไม่ต้องทำนะครับ ระบบ DPA Pro จะไปดึง Data ทั้งหมดมาทำ Record of Processing Data ของท่านให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของการใช้ตัว DPA Pro ร่วมกับ HR Go แต่ถ้าท่านจะใช้ตัว DPA Pro เฉยๆ ก็ได้เหมือนกันไม่มีปัญหานะครับ ในกรณีที่ท่านมีระบบ HR ของท่านเองอยู่แล้วนะครับ ท่านอยากจะใช้แค่ตัว DPA Pro ก็ทำได้นะครับ เราสามารถมีฟังก์ชันในการตั้งค่าให้มันสามารถ sync กันได้นะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้ทั้งคู่นะครับ ทีนี้ถ้าใช้ตัว DPA Pro ก็จะสะดวกในการทำบันทึกนะครับ Record of Processing Data หรือการส่ง consent ต่างๆ ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ แต่ถ้าท่านไม่ใช้ก็ต้องไปเตรียมนะครับ ตัวแฟ้มตัวอะไรอย่างนี้ไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่าการจัดเก็บเอกสารเนี่ยจะต้องจัดเก็บอย่างน้อย 5 ปีนะครับ เอกสารก็คงมีเยอะแน่นอน ทีนี้ถ้าท่านไม่ทำนะครับท่านจะต้องโดนโทษอะไรบ้างนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีบางบริษัทเริ่มโดนสอบถามจากสคสไปแล้ว เพราะว่ามีพนักงาน ผมไม่แน่ใจพนักงานที่ลาออกไป บางคนลาออกไปได้ไม่ด้วยดีนะครับ ยังมีความเจ็บแค้นขุ่นเคืองอยู่ แต่ท่านยังเก็บข้อมูลส่วนบุคคลเขาไว้อยู่ ท่านโดนนะครับ โดนอะไรบ้างครับ 1 โทษอาญาหมวด 7 ส่วนที่ 1 มาตรา 79 ทำให้ผู้อื่นเกิดความเสียหายเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชัง ในกรณีที่ถ้าเขาพิสูจน์ได้ว่าท่านทำข้อมูลส่วนบุคคลเขาหลุดออกไปจากออฟฟิศของท่าน อันนี้โดนโทษอาญา หรือในกรณีแค่จัดเก็บไม่เป็นไปตามพรบคอมพิวเตอร์ โทษ จัดเก็บไม่เป็นไปตามพรบ PDPA แค่นี้ท่านก็โดนโทษปกครองนะครับในมาตรา 82 โทษปกครองแปลว่าอะไรแปลว่าไม่ต้องไปขึ้นศาลเลยนะครับสำนักงานสคสสามารถแจกสคสคือส่งความสุขเนี่ยแต่นี่ไม่ใช่ อันนี้คือส่งความทุกข์นะฮะสคสก็จะส่งหมายมาที่ท่านแล้วก็ขอเรียกดูว่าท่านได้จัดเก็บหรือว่าได้ทำ ROPD Record of Processing Data ไว้ไหมมีคนร้องเรียนมานะครับถ้าพิสูจน์ได้ว่าท่านไม่ได้ทำเลยนะครับโทษจำคุก 1 ปีสูงสุดตกแก่เจ้าของบริษัทและ HR ผู้ประมวลผลข้อมูลหรือฝ่าย IT ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับปรับสูงสุดไม่เกิน 1 ล้านบาท แต่ขั้นต่ำคือ 50,000 บาทนะครับโทษทางแพ่งก็มีด้วยในกรณีนั้นมันมีโทษหลายทางนะต้องระวังดีๆนะครับ นี่ใครเป็นใครในพรบ PDPA นะครับพรบนี้นะครับมีผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ3ส่วนส่วนแรกก็คือเป็นเจ้าของข้อมูลเราเรียกว่า Data Subject ก็ประกอบไปด้วยพนักงานหรือเสี่ยงกันอยู่บริษัทนะครับส่วนที่ 2 คือ Data Controller คือกรรมการและฝ่าย HR ส่วนที่ 3 คือ Data Processor คือฝ่าย HR ที่ประมวลผลเงินเดือนภาษีอนุมัติ การขาดลามาสายการจัดเก็บลายนิ้วมือการสแกนใบหน้าอื่นๆ พวกนี้ถือว่าเป็น processor ตัวนี้เวลาโดนถือเป็นจำเลยที่1 นะครับ เพราะว่าเป็นผู้ process โดยตรงนะครับ อันนี้ก็คือให้ทราบไว้ว่าใครเป็นใครในเรื่องของ PDPA นะครับ ในกรณีบริษัทถ้าในกรณีที่บริษัทมีการจัดเก็บข้อมูล ผู้ค้าอย่างเช่น ลูกค้าบัตรสมาชิก ประวัติของลูกค้าคลินิกโชว์รูมร้านค้าโรงพยาบาลร้านค้า ก็ถือว่าจะต้องทำ consent PDPA ด้วยหรือว่าหน่วยงานราชการอันนี้เราไม่ได้หน่วยงานราชการเราก็ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ โอเค ประมาณนี้นั้นโทษนะครับท่านไปดูนะครับในการจัดเก็บข้อมูลทำให้เกิดจัดเก็บตามโทษไปดูมาตรา 22 23 24 25 และ 26 นะครับ อันนี้ผมสรุปให้คือการจัดเก็บข้อมูลทำได้เท่าที่ใช้ ถ้าไม่ใช้ไม่สามารถจัดเก็บได้นะครับ ต้องชี้แจงวัตถุประสงค์ในการจัดเก็บ ต้องแจ้งระยะเวลาที่แน่นอนในการจัดเก็บ ต้องแจ้งให้เจ้าของข้อมูลทราบ และยินยอม ห้ามขอข้อมูลส่วนบุคคลจากบุคคลอื่น หรือแหล่งอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของนะครับ ขอได้จากเจ้าของเท่านั้นนะครับ อันนี้ทุกท่านทราบไปเนาะ อันนี้คือพรบ PDPA จริงๆ ถ้ามีเวลานะครับ วันพรุ่งนี้ผมมีบรรยายเรื่องนี้ละเอียดนะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ท่านส่งตัวแทนมาฟังก็ได้นะครับ ติดต่อกับน้องแอดมินเคนนะ บรรยายผ่านซูมละเอียดมากนะครับจะเป็น2ชั่วโมงอันนี้ผม skip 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 บางสไลด์เพื่อเข้าใจว่าท่านเคยฟังเรื่อง PDPA มาแล้วนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นสมมติถ้าท่านจะใช้นะครับตัว DPA Pro นะครับ หน้าตาของ DPA Pro เป็นแบบนี้ นะครับ ซอฟต์แวร์ก็หน้าตาคล้ายๆกับ HR Go สามารถดาวน์โหลดไปทดลองใช้ฟรีนะครับ search คำว่า DPA Pro ใน HR Go นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ มีตัวที่ 1 คือเป็นตัว Client ติดตั้งไว้ในโทรศัพท์มือถือของลูกค้าของพนักงานครับโทษทีนะครับ ส่วนแอดมินก็จะใช้ตัวนี้ในการ control consent ทั้งหมดนะครับ สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ1นะครับ ถ้าท่านใช้ร่วมกับ HR Go นะครับ ก็จะครอบคลุม Record of Processing Data Privacy Policy Data Format Consent Form Data Processing Agreement Data Transfer Sharing Agreement Data Subject Request Form Responding Form หรือว่า Data Protection Officer ในกรณีที่ท่านมี DPO ใน Office ท่านก็สามารถติดตั้งได้ นะครับ สามารถทำ registration ที่มี consent แนบสำหรับการเข้างานสัมมนาจัดเวิร์กช็อป หรือว่าทำ visitor consent ท่านก็สามารถทำได้นะครับ ในกรณีที่ท่านเป็นธุรกิจโรงแรมนะครับ หรือว่าเป็นผู้ให้บริการหรือมีผู้มาเยี่ยมชมจากข้างนอกท่านสามารถตั้ง QR code ให้เขาสแกน โดยที่ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรม DPA Pro ก็ได้นะครับ ใช้กล้องธรรมดา สแกนอ่านแล้วก็ให้คำยินยอมก็สามารถเข้ามา visit ที่โรงแรมของท่าน หรือเข้ามา visit ที่สำนักงานของท่านได้ ครับตัว DPA Pro ก็นะครับเริ่มบังคับใช้แล้วนะครับ ท่านก็ลองดูว่าสามารถใช้ได้ไหม แต่ถ้าท่านใช้ตัว HR Go ด้วยนะครับ ตัวหลังบ้านของ HR Go นะครับจะมีปุ่ม DPA Pro เชื่อมไปนะครับ ข้อมูลก็จะลิงก์เชื่อมต่อกันเลยนะครับ ในส่วนของตัวพนักงาน ประมาณนี้ นะครับคอนเซปต์การใช้งานก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ดาวน์โหลดโปรแกรมมานะครับ พนักงานก็ create นะครับตัว DPA PDPA profile ของตัวเองเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่บริษัทมีการประมวลผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะขึ้นมาที่หน้าจอมือถือของพนักงาน นะครับ ซึ่งตรงนี้ตามมาตรา 39 ท่านรอดแล้วนะครับ เพราะว่าตัว Record of Processing Data เนี่ยขึ้นมาที่โทรศัพท์มือถือของพนักงานเอง นะครับ ยิ่งถ้าท่านใช้ร่วมกับ HR Go ตรงนี้มันจะ generate ให้อัตโนมัติโดยที่ท่านไม่ต้องไปทำอะไรเลย ครับ ทุกครั้งที่มีการประมวลผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัว DPA Pro จะไปดูว่าการประมวลผลนั้นเข้าพรบ PDPA ข้อไหน แล้วจะต้อง generate นะครับตัว Record of Processing Data แบบไหน แล้วก็ส่งมาให้ที่โทรศัพท์มือถือของพนักงานดูเลย นะครับไม่ต้องมาฟ้องเราเพราะเรา generate ทุกครั้งให้ท่านโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือหน้าตาของตัว PDPA ส่วนตัวหลังบ้านนะครับ พนักงานตัวหลังบ้านเนี่ยนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ครับมีข้อมูลบริษัท มีข้อมูลจัดการคู่สัญญา มีการทำ consent form นะครับ ท่านก็สามารถส่งนะครับลิงก์เชิญพนักงานเข้ามาในระบบก็ได้ นะครับ หรือว่าส่งนะฮะส่งให้พนักงานสแกน QR code แล้วเข้ามาระบบ เชื่อมต่อคู่สัญญากันได้แบบนี้นะครับ หน้าตา Record of Processing Data เป็นแบบนี้ นะครับ ครับ Record of Processing Data จะมี 2 ส่วนคือส่วนที่เก็บไว้ในตัวแอดมินตัวหลังบ้าน ซึ่งอยู่บนคลาวด์ทั้งคู่นะฮะแล้วก็ display ที่โทรศัพท์มือถือของพนักงานนะครับในมาตรา 39 นะครับ สามารถทำ consent จากระบบหลังบ้านได้เป็นแบบนี้ แล้วเราก็มีตัว consent ที่เป็นมาตรฐาน consent ไว้ให้ท่าน ท่านมีหน้าที่แค่แก้ข้อความแล้วก็กด send กด send กด send แล้วรอให้พนักงานกดยอมรับเข้ามานะครับ ก็ถือว่าได้ทำ consent ตัว PDPA เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นหน้าตา consent อันนี้เป็นหน้าตาของตัว data flow map เรามีหน้าตา data flow map ที่เป็น standard ไว้ให้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น sharing agreement ถ้าสามารถทำ sharing agreement ในตัว ระบบหลังบ้านได้โดยที่ไม่ต้องใช้กระดาษ ในกรณีที่ท่านจะต้องเอาข้อมูลพนักงานไปส่งต่อไปให้บุคคลอื่นนะครับ ท่านสามารถทำ sharing agreement ผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นข้อมูลของตัว PD ตัวโปรแกรม PD DPA Pro นะครับ การจัดเก็บนะครับ เราจัดเก็บในมาตรา 4 กับมาตรา 19 นะครับ โดยการจัดเก็บไว้ในข้อมูลที่เป็นข้อมูล Cloud Computing นะครับ มาตรารักษาความปลอดภัยที่เหมาะสมนะครับ เพื่อป้องกันการสูญหายและเปลี่ยนแปลง หรือแก้ไข อันนี้เราก็ทำตามมาตรา 4 กับมาตรา 19 เรียบร้อยนะครับ โอเค อันนี้เป็นตัว DPA Pro ไม่ทราบท่านไหนมีคำถามสงสัยเกี่ยวกับตัว PDPA นะครับ เชิญสอบถามได้เลยครับ